สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube ผู้ชายขายเหรียญนะครับ <laughs> ก็มาต่อเนื่องกันเลยนะครับ คลิปนี้ก็มาขายเหรียญนะครับ วันนี้ มีเหรียญเข้ามาค่อนข้างจะหลากหลายรายการนะครับ แต่ว่าบางรายการผมก็ ค้างส่งแม่ค้าในกลุ่มซื้อขายนะครับ ผมก็ส่งแม่ค้าในกลุ่มซื้อขายไปบ้างนะครับ ก็ คือสั่งจองไว้นานแล้วนะครับ ก็วันนี้มีมาแบ่งปันเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองมารับชมกันดูนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะซื้อเหรียญนะครับ ติดต่อ ไลน์ ID Saranrom888 นะครับ ตอนนี้ใช้ ไลน์ ID นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะอีกสักพักหนึ่งจะเปลี่ยน ไลน์ ID ใหม่นะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวผมจะแจ้งล่วงหน้านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ มาดูกันเลยนะครับ มีเหรียญอะไรนะครับ นี่ เป็นเหรียญ1บาทตราแผ่นดินนะครับ สภาพผ่านการใช้งาน แต่ว่าผมได้มาแบบเหมือนกับเขาทำความสะอาดมาแล้วนะครับเพื่อนๆ ด้านหลังอ่ะ จะยังคมชัดอยู่นะครับ แต่ว่าด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ1บาทตราแผ่นดินเป็นเหรียญที่ ด้านหน้าจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เหมือนกับ ขนาดสภาพไม่ผ่านการใช้งานก็จะเห็นแบบ ลางๆเหมือนกันนะครับ จะเห็นขาแว่นนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เป็นอะไรที่แบบ มันจะคมชัดได้ยากนะครับ ก็ ขายนะครับ พอดีได้มาวันนี้ได้มา200ไม่แน่ใจว่า250เหรียญหรือเปล่านะครับ ก็ ใครที่สนใจก็ สอบถามทักกันมาได้นะครับ ผมขายเหรียญละ6บาทนะครับ นี่นะครับ ราคาไม่สูงนะครับ ราคาถูกกว่าเหรียญบาทครุฑนะครับ อันนี้ขายเหรียญละ6บาทนะครับ ก็มาแบ่งปัน มายังไงอ่ะ มาเคลียร์ของนะครับ ก็เป็นบางช่วงนะครับ บางช่วงผมก็ขาย7บาทนะครับ แต่ว่าช่วงนี้คือเน้นเคลียร์ออกเร็วนะครับ ก็ เพราะว่า <laughs> เหรียญมันเยอะเต็มโต๊ะนะครับ ผมเคลียร์เหรียญไม่ทันนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ผมก็เคลียร์เหรียญ10บาท2สีไปนะครับ ก็ สั่งได้นะครับ สั่งได้นะครับ เหรียญ1บาทตราแผ่นดินนะครับ ก็จะเป็นสภาพแบบนี้หมดเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นสภาพผ่านการใช้งานแล้วก็ผ่านการล้างมานะครับ ขอคนที่ ดูแล้วชอบนะครับ พิจารณาให้ดีก่อนนะครับ ก่อนที่จะสั่งซื้อนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ นี่นะครับ มีมา250เหรียญนะครับ ถ้าไม่มีใคร สั่งหรือว่ายังไงก็คือใครจะเหมาก็ได้นะครับคือลองทักมาดูนะครับ คือผมเน้นเคลียร์ของออกก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวของใหม่เข้ามาอีกนะครับ ก็เดี๋ยวจะขายไม่ทันนะครับ เพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับ นี่นะครับ ก็มีคลิปนี้สั้นๆนะครับ มีเข้ามา 250 เหรียญนะครับประมาณ250เหรียญนะครับคนละ20 30 40 50หรือใครจะเหมาก็ได้นะครับทักมาเร็วๆนะครับใครจะเหมาต้องเร็วนะครับ <laughs> แต่เหรียญนี้เหรียญพวกนี้จะมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับก็ใครไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ราคาไม่สูงนะครับตราแผ่นดินราคาไม่สูงราคารับซื้อก็ 4-5 บาทเองนะครับราคารับซื้อนะครับราคาไม่สูงบางคนบางท่านมีเหรียญเดียวนะครับก็อาจจะคิดว่าหายากนะครับแต่ก็คือมันแล้วแต่มุมมองนะครับก็แต่จริงๆแล้วคือหาไม่ยากราคาไม่สูง ก็ลองคิดดูนะครับถ้าราคาสูงผม จะมาขายเหรียญละ6บาทได้ยังไงนะครับอันนี้คือข้อคิดง่ายๆนะครับคือถ้าแพงจริงคือผมคงไม่มาขายเหรียญละ6บาทนะครับนี่นะครับก็ประมาณอ้อลืมบอกนะครับ มีค่าจัดส่ง50บาทนะครับค่าจัดส่ง EMS นะครับสั่งกี่เหรียญก็ส่ง50นะครับเหมาหมดทั้งกอง ก็ส่ง50บาทนะครับ EMS เหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ